เอาเหล็กลากรถทรง เอ นะครับ มันเป็นแบบนี้นะลูกค้า เหล็กลากรถทรง เอ นี่นะ หูยึดมันจะเป็นแบบนี้ สองข้างนะครับ ส่วนตัวเนี้ยเราทำเผื่อไป เพราะลูกค้าเคยสั่งให้เราทำ เราก็ทำตามแบบที่เขาใช้กันจริงนะ เวลาใช้งานจริงเนี่ยมันเราลูกค้าเขาจะรู้ว่าควรจะมีอะไรตรงไหนบ้างอะ เราอ่ะไม่รู้หรอก เพราะว่าเราไม่เคย ได้ใช้งาน เราเป็นคนผลิต ลูกค้าจะบอกมาแนะนำมาช่างบี้เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ หูตัวนี้นะ เนี่ย หูตัวเนี้ยมันจะตรงรุ่นเฉพาะ มิตซูบิชิไททันนะ มีลูกค้าถามมาว่าช่างบี้ เหล็กลากรถทรงเออะ จะเอาไปยึดตรงไหนเนี่ย ถามเรามานะ ถามเรามาว่าจะเอาไปยึดตรงไหน เอ่ออาจจะมีความสนใจระดับหนึ่งนะ เราก็บอกว่าใต้เครื่องยนต์น่ะ มันจะมีที่ยึด บางรุ่นอาจจะมีข้างเดียว บางรุ่นอาจจะมีสองข้าง เดี๋ยวเราให้ดูรถเรานะ หมายถึงรถเราอ่ะมันมีรุ่นนี้ มิตซูบิชิไททันนะ มันจะมีหูหูลากมาเนี่ย ตรง ตรงด้านข้างนี่นะ ให้ดูกันชัดๆเลยเนี่ย ตรงนี้นะ สองข้าง เอ่อเหล็กลากรถทรงเอเนี่ย มันจะมายึดตรงนี้พอดีเลย มีรู มีรูเกาะแบบนี้ แบบนี้ มีรูเกาะ ก็ยึดแค่นั้นพอ เอ่อร้อยน็อตตัวนี้ เข้าตรงนี้พอดี น็อตเนี่ยมาก่อนเราใช้ห้าหุ่น ลูกค้าบอกใหญ่ไปช่างบี้ บอกเอาสี่หุ่นก็พอแล้ว เราก็จัด ย่นมัน <laughs> ให้มันเล็กลงมานะ ดูนะ เออส่วนตัวเนี้ย รถคันไหนที่มันไม่มีหูเกาะเนี่ย หูหูหูลากเนี่ยนะ มันไม่มีนะ ให้ท่านใช้โซ่ ใช้โซ่ก็ไปคล้องกับพวกปีกนก ของรถนะ หรือ หรืออะไรนะ ตัวเนี้ยเรียกอะไร <laughs> เราก็ไม่รู้เรียกอะไร หรือปีกนก ปีกนก หรือตรงไหนก็ได้นะ ที่ท่านคิดว่ามันล็อกได้ มันเอาโซ่คล้องได้อะ ท่านต้องมีวิธีนะ ถ้าท่านคิดว่าจะถามเราอย่างเดียวเลยอะ ไม่ได้นะ รถแต่ละคันมันไม่เหมือนกัน บางคันมีหูมาข้างเดียวเนี่ย มีข้างเดียว บางรุ่นนะ บางรุ่นก็มีสองข้าง หูนี่ก็จะไม่เหมือนกัน บางรุ่นจะเป็นแป๊บ เป็นเหล็ก เป็นเหล็กกลม เป็นเหล็กกลม ของมิซูจะเป็นแบบนี้ เป็นเหล็กปั๊มมา เชื่อมสองชั้นให้มันหนา รถเราเนี่ยเราเคยลองแล้วลากได้ เป็นทรงเนี่ยใส่พอดีเลยเนี่ย ทางมันออก ทางมันออกนะแล้วเข้าพอดีเลยเราเคยเอารถไถคันนี้ลากเลี้ยวเลี้ยวตาม ออนกุญแจไว้ แล้วลากรถคันหน้าเลี้ยวไปไหนมันก็เลี้ยวตาม พวงมาลัยเนี่ยมันจะหมุนตาม เอาเหล็กลากรถทรง เอ นะ เอ่อความหนาของมันเนี่ยอยู่ที่ห้ามิลนะ เอออย่าคิดว่ามันโอ้ยแป๊บกลมนิดเดียวมันจะไหวเหรอ นี่นะ ความหนาของมันเนี่ย ห้ามิล เป็นเหล็กแป๊บสติมนะครับไม่ใช่แป๊บดำนะไม่ใช่ เอ พี ไอ นะ เป็นแป๊บสติม ตัวนี้ก็สั่งได้เนี่ยอันนี้รูหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วหนึ่งหุ่นที่ใส่กับหัวบอลลากเรือก็ได้ที่เป็นสลักสองชั้นนะ หรือท่านจะเอาไปใส่หัวครอบบอลก็ได้นะมีลูกค้าเคยซื้อไป เอ่อเอาแค่นี้อันนี้ตัวนี้ไม่เอา แล้วเอาไปเชื่อมเหล็ก เหล็กยื่นออกมาแล้วแล้วเอาหัวครอบบอลมามาครอบอีกทีหนึ่งแล้วเจาะน็อตยึด มีลูกค้าเราเคยซื้อไปทำแล้วส่งรูปมาให้ดู ใครที่สนใจเหล็กลากรถตัว เอ นะ มีรีวิวให้ดูนะ แต่ไม่มีรีวิวในการยึดนะ เราบอกเลยเพราะว่า ลูกค้าที่ซื้อไปใช้อ่ะเขาส่งรีวิววิดีโอสั้นนะมาให้เราดู แต่การยึดเนี่ยไม่มีใครส่งมาเลย มีแต่การลาก ที่เขาส่งมาให้เราดูอ่ะ เอ้าสนใจก็ทักสั่งซื้อได้ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลย